มาเย้าพี่มาถึงแล้วครับ ดูดิสูงมากเลยนะดูดิเย้าพี่สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะเจอกับผมเฮวินะวันนี้นี่ผมจะพาไปเก็บลูกมะดำนะแต่วันนี้ผมต้องเอาลูกมะดำไปฝากเพื่อนนะที่พลังเก้านะเราไปတင်ငယ်ချင်းတို့ရေမင်္ဂလာပါဒီနေ့တော့မိုးနေနေရွာတယ်နော်ကျွန်တော်ချင်ဒီတော့ခူးမယ်လေချင်ဒီဟိုသူငယ်ချင်းတယောက်တော့ပေးပဲလက်ဆောင်တော့ပေးမယ်အဲသူကနေဟိုဖလန်ကောက်ပါလေသူကဈေးနဲ့ဝေးတယ်ဟုတ်လားဈေးနဲ့ဝေးတယ်ဆိုတော့ဆမ်းမပေါ့ဈေးနဲ့ဝေးတယ်တော့သူ့တလုံးလုံးတော့ပေးမယ်စစမ်းကြည့်ရင်စစ်စစ်သူဘလို့မျိုးမျက်နှာထားမလဲချင်းလားချိုးလားသူ့မပြောဘူးနောက်မှသူစားကြည့်မှသူသိမယ်ตอนนี้ผมกำลังจะไปเก็บลูกมะดำนะฮะกำลังจะไปนะเนี่ยไม่ก็เปียกหมดเลยวันนี้ฝนตกนะเพื่อนหมูได้ยัวเลยว่าดีเนี่ยหมูตัวตัวยัวเลยว่ามาโอเคเอาตอนนี้ผมกำลังขึ้นไปนะโอ้ยคือแต่ว่าพี่มาหมูอะไรยัวแล้วนะซีบ้ามันที่ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าไม่รู้ไปดูก่อนโอ้ยฝนตกวันนี้ผมมาถึงแล้วนะมาถึงแล้ววันนี้ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่านะเออเออน่าจะไม่มีแล้วโกบี้เต้าวินมาตอนนี้ผมอยู่ตรงมาดำแล้วนะเนี่ยไม่มีลูกสักลูกเลยที่แต่ละว่ามันซีโดนี่มาเป็นไปซี่เลยไอ้เยอะไปซี่เลยအချင်းဒီသာခုတဲ့ဒီနေ့ဒီမစီနော်အရွက်ပဲစီတယ်นี่ผมมาเก็บลูกมะดำมันไม่มีลูกแล้วเนี่ยมีแต่ใบไม้เดี๋ยวนี่ฝนตกด้วยเปียกหมดเลยเนี่ยเออเดี๋ยวนะไปดูก่อนลูกมีลูกว่าเปียกด้วยวันนี้วันนี้มีลูกหนึ่งวันนี้มีลูกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูกใหญ่ด้วยมีลูกใหญ่ด้วยนะลูกใหญ่มากเลยแต่ละลูกไปฝากเพื่อนๆนี่ลูกหนึ่งลูกหนึ่งนี่แหละคุเปรี้ยวเลยวันนี้เชมาเชไม่ดีกว่าดิชินดีอ่ะเฮ้ยคุแล้วมันน้องมาด้วยกันคือต่อไปป้ายเพิ่งกลับมานะคุยเปลี่ยนอะไรมัวเลยอยู่อะไรผมก็โตแกมาได้แกมาได้สามสี่ลูกห้าลูกนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้เพื่อนๆนะพลังเก้านะเดี๋ยวเจอกันไปกันเลย
เก้า
อืม โอเคมาถึงแล้วลายเย้าบี มาถึงแล้ว โอ้เราสูงมากเลยนะจะสูงมากเลย เย้าบีเสียเยอะนี่ไป
เอาลูกหนึ่งเอามาลูก
นี่นี่เอาลองลองลองเก็บดูลูกหนึ่งก่อนมากินดูก่อนเป็นยังไง
นี่ของบ้านป่าท็อป
หืม
ของบ้านป่าท็อปเองเลยนะ
เหรออุ้ยถ้าใส่ไก่นี่อร่อยมาก
มาดันมากองอะไรมีมะม่วง
ลองชิมดูลูกหนึ่งเปรี้ยวไหม
บ้านเขาเป็นสวนนะ
โอ้เปรี้ยวสิ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
จิ้มเกลืออย่าจิ้มกะปิ
มันยอดมาก
เอาอะไรจิ้มเกลือ
เอาไว้จิ้มกะปิจิ้มเกลือ
อร่อยนั่นน่ะ
ไอ้ขอบคุณ
เอ๋ก็กินนั่น
โอ้โหเปรี้ยวเปรี้ยวชิม
อร่อย
แกไอ้ไอ้ขาไก่ลาว
มาชิมมาสุดยอดเลยชิมมาชิมมาเลย
ตอนท้องอ่ะ หน้าที่ไม่มีมะดัน
โอเคโอเค
แล้วบ้านอยู่อยุธยา
ฮัลโหลบายบายบาย
อยากกินมะดันมาก ท้องอ่ะ
บาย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 
นั่งรถจากเนี่ยกรุงเทพเนี่ย